ขณะนี้ผมกำลังจะเป็นโกกิครับผม กำลังชุบตัวเป็นโกกิครับช่วงนี้ <laughs> เอกลักษณ์เลย <laughs> เป็นเอกลักษณ์ผมเลยครับ โอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่เอา โอ้ยมอมแมม มอมแมมเละตุ้มเป๊ะ <laughs> เออเออ <laughs> เอ็งเล่นมึงเล่นมึงโอ้ย <laughs> ก็เข้ามาแล้วนะครับผมชมความน่ารักของน้องเสร็จก็อย่าลืมนะครับผม กด Subscribe นะครับผมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม <laughs> โอ้ย เละตุ้มเป๊ะ <laughs> ของชอบของชอบ <laughs> พ่อขออีกขออีกขอเยอะๆเลยน้ำอ่ะ <laughs> เออ เออ โอ้ย เต็มที่เลยครับโอ้ ได้หลักไหมด้วย <laughs> ได้หลักไหมด้วยคราวนี้ เต็มที่เลยโอ้ <laughs> โอ้มอมแมม เอ้ย อ้าวเต็มโอ้ย สะบัด โอ้โหสนุกสนุก <laughs> ใครจะสนุกเท่าผมไม่มีอีกแล้วครับนี่ เล่นให้อิ่มเลยโกกิ <laughs> ควานต้องจริงๆเมื่อวานก็ล้างน้องนะครับก็คือแบบก็ฉีดน้ำใส่ดินไปด้วยเพราะว่ามันจะฟุ้งนะครับผม แต่ก็ถูกใจเขานะครับ <laughs> ก็เล่นแบบนี้เลยครับ <laughs> ไงท้องไงใส่
ป้า
โอ้โห ถูกใจ ถูกใจครับพร้อมทรัพย์ถูกใจสิ่งนี้ครับผม โอ้ของชอบผมเลยครับ <laughs> ถ้าเขาเล่นอย่างนี้เนี่ยเข้าใกล้ไม่ได้นะครับผมเอาอย่ายิบอย่ายิบอย่ายิบสายยางอ่ะอย่ายิบ ดึงออกมาก่อน <laughs> เขา <laughs> ถ้าเล่นอย่างนี้อย่าเข้าใกล้นะครับผม คือแบบเขาไม่ได้ทำร้ายเราหรอกแต่แบบว่าเขาเล่นสนุกนะครับก็คือปล่อยให้เขาเล่นจนอิ่มนะครับผม <laughs> สปาโคนและโกกิ <laughs> เอาเต็มที่เลย ไม่ว่ากันวันนี้ <laughs> โอ้ยดูพุงดูพุง ดูพุง <laughs> ย่นแล้วย่นแล้ว
Oh no!
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายขึ้นตายขึ้นมันเท่นั้น
เปลี่ยนหลักใหม่ก็อย่างเงี้ย <laughs> ตื่นเต้น
ไปพอแล้ว
ต้องเล่นให้อิ่มอ่ะ <laughs> ดูเขาเล่น
ป้าโอ้ย
<laughs> สิไปยังไปดึงในเสาเหรอ
มันขุดมันขุดอันนี้ขึ้นได้มันยังไป เอาง่ายไกล เอาแถวนี้พอเลย แถวนี้พอแถวนี้พอ
ขนหัวขนตามตัวที่ร่วงหมดก็เพราะเล่นแบบนี้นะครับผม เล่นแบบนี้แหละ <laughs> หลุดหมดเลยนะครับ เออ <laughs> เย <laughs> โอ้ งวงนี่จะจับแต่สายยางเลยงวงนี่ เต็มที่ครับผม <laughs> อาการเป็นยังไง <laughs> อาการเป็นไงครับอาการเป็นไง
เออ
โอ้ย
มันแข้งขึ้นแข้งขึ้นมันก็ ที่ลมได้จริงๆเฮ้ย เฮ้ยละแล้ว
เองตะลื่นนะ
แล้วมันมาเล่นเนาะมันแตก ดิ้นมันแตกเหมือน
<laughs> อุตส่าห์ปรับพื้นที่อย่างดีวะลุง
มันเล่น มัน
เต็มที่เลยไม่กวนนะ จะยืนตรงนี้แหละ
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาห้อง เดี๋ยวผมมาห้อง
<laughs> ดูเจ้าน้องเพชรกินอย่างเดียวเลย ไม่มีหญ้าให้กินก็กินต้นหญ้านั่นแหละ <laughs> กินทั้งลำนะครับ <laughs> ไถปลาหมอ <laughs> ไถไปไถไป
ตีดักขึ้น ดักขึ้น
<laughs> สายเกือก <laughs> อ้าวติดแล้วติดแล้วลุกไม่ขึ้นแล้วอันนี้ ทำไงนี่ ลุกไม่ขึ้นแล้วนี่โอ้ยโอ้ยลุกไม่ขึ้นแล้วหนักตัวแล้วนี่
Oh no!